You turn me on in a single touch, eternity. I am so high, excited. I'm on a run, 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 baby,
City lights, the urban landscape spins before our eyes. City lights, our lives are caught up in these neon lights. Oh, so very frightened hypocrisy. Yet we do our best to cherish one another. City lights, although I love you, sometimes hate wins out. Oh, so very frightened to be alone. Yet we do our best to keep a civil distance. City lights, although I love you, sometimes hate wins out.
I cannot solve the mystery of what is fake and what is real. I cannot solve the mystery of who we are and who will be.
โอ้โหดีมากๆพี่ เกินคาดเลย โอ้โหภูมิใจจังเลย ภูมิใจจริง เดี๋ยวพักโชว์เลย
และผมได้เตรียมพร้อม Vollara Network Photharam นี้ไว้ให้สำหรับทุกท่านแล้ว และเราจะเดินนำหน้า เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกันขอบคุณมากครับ
Always hate you till the end of time. Pretend not to see the passion inside. Decided to let monotony in. We are trying to understand everything. We decided to let monotony in.
ตอนนี้ เราได้กอง
<laughs>
เตรียมกำลังจัดพื้นที่ครับเพื่อเปิดงาน
City lights, the urban landscape spins before our eyes. City lights, our lives are caught up in these neon lights. Oh, so very bright and hypocrisy. Yet we do our best to cherish one another. City lights, although I love you, sometimes hate wins out.
นี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากการรับรองขององค์การนาซา Fresh Air เครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% ด้วยระบบจัดการอากาศแบบ RCI ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่สร้างอากาศในยานอวกาศทำให้เกิดอากาศบริสุทธิ์ สะอาด ปลอดภัยอย่างสูงสุด ไม่มีการจับตัวของเชื้อโรคและฝุ่น น้ำหนักเบา สามารถพกพาไปได้ทุกที่
ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะครับ มันเป็นความโชคดีของผมหลายอย่าง วันนี้ ในตอนเช้า นะครับในตอนเช้า ได้ไปเป็นประธานเปิดศูนย์วัฒนธรรมชาวราเวียงนะครับซึ่งมีพี่น้องชาวราเวียงอยู่ในเขต Photharam เราเนี่ย เป็นจำนวนมาก ตอนแรกก็ใส่เสื้อ สวรีธรรมดา พอไปถึงก็บอกว่าถ้ามีงานประเพณีสำคัญอย่างนี้ ขอให้ใส่เสื้อนะครับที่ชาวราเวียงคิดว่าเป็นการให้เกียรติสูงสุดกับเขานะครับก็คือ เสื้อและการผูกผ้าลักษณะนี้เป็นชุดใหญ่ในงานสำคัญ ของชาวราเวียง เพราะตอนแรกผมจะมาร่วมงานเปิด Vollara นะครับกับพวกเราเนี่ย ก็ตั้งใจและจะใส่สูทเหมือนกับท่านผู้บริหารทั้งหลาย แต่ผมคิดว่า นี่แหละเป็นการให้เกียรติกับบริษัท Vollara มากที่สุดที่จะเอาชุดตามประเพณีสำคัญของพี่น้องชาวราเวียงมาใส่ในการเป็นประธานเปิดนะครับตรงนี้ขอพวกเรานะครับได้อนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้ไว้ สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องนะครับที่นั่งอยู่ในนี้ทุกท่าน ผมถือว่า เป็นผู้ที่โชคดี ที่จะได้รับฟังสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ อย่างน้อยพิธีกรบอกแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับมนุษย์เรานั้น คือ การได้หายใจ การหายใจนั้นเราก็ต้องหายใจเอาอากาศเข้าไป อากาศคือออกซิเจนเข้าไปเพื่อทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ และทำอย่างไรร่างกายเราจะสมบูรณ์เราก็ต้องได้ออกซิเจนที่มีความบริสุทธิ์ เข้าไปสู่ระบบร่างกายเพื่อทำให้ระบบการทำงานของร่างกายมีประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนกัน ก็เหมือนกับรถ นะครับรถเติมน้ำมันเติมน้ำมันแล้วก็วิ่งได้ อ้าวรถดีเซลลองเติมน้ำมันผสมน้ำเข้าไปดิวิ่งแป๊บเดียวมันก็คือเจ๊งอีกเหมือนกัน เหมือนอากาศ ถ้าคนเราได้มีโอกาสบุหรี่หายไปหมด มันทำการฆ่าทั้งกลิ่นฆ่าทั้งเชื้อโรคนี่เห็นง่ายๆอันดับแรก พี่น้องครับ บ้านเราเปิดไปแล้วบางทีมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ บ้านผมก็เลี้ยงหมาเหมือนกัน ไอ้กลิ่นหมานี่เป็นกลิ่นที่ว่าจะอยู่ติดสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อันนี้แหละครับ นอกจากพี่ที่มาบอกเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ถ้าป่วยแล้ว สามารถที่จะหาอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายได้อาการป่วยมันก็ เรียกว่าเบาบางลงแล้วก็ยุติลงได้อันนี้สิ่งที่อยากให้คุณหมอทดลองคือโรงพยาบาลนี่แหละ โรงพยาบาลนี่แหละ ลองเถอะลองหาจุดที่หาการทดลองนี้เกิดขึ้นเนี่ยพี่ว่าจะทำให้คน Photharam เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีของพี่น้องชาว Photharam นะครับที่เรา จะได้นะครับเราจะได้ศึกษากันเป็นอย่างมีทั้งเครื่องฟอกอากาศ เครื่องที่ปรับสภาพน้ำสำหรับการซักผ้านะครับแทนชามน้ำดื่มเราค่อยๆศึกษาไปทีละอย่างแต่ณขณะนี้ ยึดที่เครื่อง ฟอกอากาศเนี่ยนะครับเราต้องแข็งแรงด้วยตัวเราเองซะก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปรับปรุงเรื่องอื่นต่อไปไม่ว่าเรื่องน้ำดื่มนะครับเรื่อง เครื่องนะครับน้ำเพื่อหลับการซักล้างต่างๆนี่เอาทีละชั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี้ถือเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวอำเภอ Photharam นะครับที่เราจะได้สัมผัสสิ่งดีๆทำให้ร่างกายของเราทำให้อากาศบริสุทธิ์ก่อนพี่น้องที่อื่นครับอันนี้คือความโชคดีของ Photharam เพราะฉะนั้นขอขอบคุณบริษัท Vollara ครับ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณ